มาที่เรื่องต่อมานะฮะสำหรับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและก็แฟนคลับชาว Blink ทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับลิซ่าลลิษามโนบานะครับตัวเธอเองเนี่ยมีตัวอย่างโชว์อยู่ในรายการ Kingdom ของประเทศเกาหลีใต้อ่ะงานนี้บอกเลยว่าคือฮาแน่นอนครับเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะสำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาลครับหรือที่รู้จักในนามของลิซ่าจากวง BLACKPINK ครับเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับนาทีนี้บอกเลยนะทุกคนรู้จักเธอแน่นอนทั้งเธอเต้นเก่งร้องเพลงก็เก่งถ่ายรูปก็สวยเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ย Instagram นะหรือว่า ไอ จี เธอมีคนตามถึง ห้าสิบสอง ล้าน followers เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับและนี่เลยที่เราเห็นกันอยู่ล่าสุดครับทาง Mnet สื่อช่องดังของเกาหลีใต้ได้ปล่อย teaser สั้นๆในรายการ Kingdom ออกมาครับให้ได้รับชมกันซึ่งลิซ่าก็อยู่ในคลิปนั้นด้วยและถึงแม้ว่าจะออกมาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีครับแต่ก็สามารถเรียกเสียงฮือฮาได้ทั่วโลกเลยครับ มีโอกาสได้ดูคลิปนี้ใน YouTube เรียกว่ายอดวิวก็เยอะและคนก็เชียร์เธอเยอะจริงๆยินดีกับชาว Blink ทั่วโลกด้วยนะครับ